เดี๋ยว ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ราหูย้ายถูกไหมครับราหูย้ายมาก็ประมาณหนึ่งแล้ว ผมให้คลิปนี้เป็นวิทยาทานทุกๆ ครั้งในราหูย้ายเลยนะ ดูได้กันเป็น10 ปีเลยนะครับผมโอเค ในที่ลักษณะของการที่ราหูย้าย แล้วย้ายเข้าสู่เรือนตัวเองนะครับ หรือ เรือนที่มีความสัมพันธ์กับเจ้าชะตานะครับผม จะส่งผลนะครับที่เป็นเรื่องร้ายนะครับ ตลอดระยะเวลา ที่ราหูประทับอยู่จะเกิดเรื่องรุนแรง แต่ตอนที่ย้ายออกก็จะเกิดเรื่องรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับ มี effective นะฮะประมาณอยู่ที่ 7-15 วันกันอยู่แล้ว หลายๆคนไม่รู้ว่าจะต้องทำการบูชาพระราหูหรือทำการสวดรับพระราหูอย่างไร เพื่อให้สุดท้ายจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ เป็นเปรียบดังนารายณ์พลิกแผ่นดินนะฮะวันนี้ผมนำบทสวดพระคาถานี้ สวดกันทั้งหมด 12 จบครับผม และต้อง ไปไหว้ให้ได้นะครับ คือที่ที่นี่ ถึงตรงนี้นะรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับใครอยากปรึกษาในพื้นฐานพื้นดวงนะฮะ Line @ Royal Number มาได้เลยนะครับทางด้านเรื่องของโชคลาภโอกาสนะฮะทำอาชีพอะไรเหมาะสม นะครับ ค้าที่ค้าทางทำยังไงถึงจะกระตุ้นโชคได้นะครับ เกิดโชคนะฮะเกิดลาภนะครับปลดหนี้ปลดสินได้วันนี้ผมมีคำตอบให้ โอเคนะครับ Line @ มาเลยนะ มี at sign ด้วยนะครับ เป็น Line แอดนะ at sign มานะครับ โอเค มันเกิดเรื่องร้ายกันเยอะมากเลย เนี่ยผมถึงขนาดถอดเล็บเลยนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาลำบากมากครับ โอเค เรามาทำการสวด รับพระราหูกันนะครับ เอาแบบที่ถูกต้องที่สุดเลยนะ ไม่ใช่ของดำ8อย่าง 12 อย่างแน่นอน วันนี้นะฮะผมให้ทุกคนนะครับ ทำการสวดพระคาถาบทนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคนนะฮะทำตามสเต็ปผมนะครับ จุดธูปทั้งหมด 12 ดอกนะครับผมนะฮะจุดธูปทั้งหมด 12 ดอก โดยการที่อันดับที่ 1 เลยคือคุณต้องไป หาบูชานะครับ พระ ปางเลไล พระปางวัดป่าเลไลเลยเนี่ยนะครับผมนี่ผมขึ้นรูปให้ดูเลย พระปางวัดป่าเลไลนะครับ มาประดิษฐานอยู่ที่บ้านนะฮะแล้วทำการจุดธูปทั้งหมดไว้ 12 ดอก แล้วสวดตามดังนี้ครับตั้งนะโมทั้งหมด 3 จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คะพุทธปันทุธรรม วะคะคะพุทธปันทุ ธรรมวะคะ คะพุทธปันทุธรรมวะคะ คะพุทธปันทุ ธรรมวะคะ คะพุทธปันทุธรรมวะคะ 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 สาธุสาธุสาธุ กล่าวตามแบบนี้นะครับวันนี้ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนะครับผม เกิดวันที่เท่าไหร่บอกเลยครับข้าพเจ้านายธเดชทัพทิมยุทธแล้วเกิดวันเกิดเลยนะครับผม เกิดวันที่20นะธันวาในปีพ.ศ. 2522แบบนี้นะโอเคนะครับก็และกล่าวต่อเลยครับว่าวันนี้ข้าพเจ้า ได้นำนะครับ พระปางวัดป่าเลไลมาประดิษฐานอยู่ที่บ้านนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ มาประดิษฐานอยู่ที่บ้านแล้วได้ทำการสวดนะครับเพื่อบูชารับพระราหูที่จะเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าบอกแบบนี้นะฮะ เพื่อให้ข้าพเจ้านะครับ จะได้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของเงินทอง ที่จะแย่นะครับเรื่องของโชคลาภที่จะไม่มีสูญหายเรื่องอุบัติเหตุนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของคนในครอบครัวอย่าได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันและเรื่องหุ้นส่วนและธุรกิจนะครับอย่าได้มีเพศภัยอันตรายใดๆด้วยเถิดนะครับขอให้พระราหูมารับบูชานะครับในคำสวดของข้าพเจ้าในครั้งนี้และข้าพเจ้าจะทำการ สวดมนต์นะครับต่อไปและทำนุบำรุงพุทธศาสนาและทำความดีต่อไปสาธุสาธุสาธุนะครับนี่คือสวดแบบนี้นะสำคัญเลยครับไฮไลท์คือต้องเอาพระปางวัดป่าเลไลเนี่ยแล้วเขียนชื่อนะครับผมเขียนชื่อของคุณนะฮะไว้ใต้ฐานนะครับผม ซึ่งจะต้อง เป็นไม่ได้นะครับพระปางวัดป่าเลไลนี้ควรจะต้องปลุกเสกไว้แล้วนะครับผมแล้วสำคัญเลยครับ ผมแนะนำนะฮะ ให้คุณนะครับทำการปล่อยปลานะครับผม ทั้งหมดนะฮะรับพระราหูคือรับกี่ตัวนะครับรับทั้งหมด12ตัวนะครับก็คือปล่อยปลาทั้งหมด12ตัวเป็นปลาหน้าเขียงครับยิ่งใหญ่ยิ่งดียิ่งจะตายยิ่งดีหมายถึงว่าจะโดนฆ่ายิ่งดีนะครับไปทำการปล่อยเลยนะครับผม แบบนี้เลยครับและสำคัญเลยมีโอกาสนะครับไปไหว้นะฮะ วัด พระปางวัดป่าเลไลนะครับเป็นพระปางเลไลเลยนะครับที่วัดป่าเลไลนะครับผมไปไหว้ได้เลยนะครับผมโอเคนะฮะนี่คือครบถ้วนกระบวนความของการรับพระราหูนะครับ ไม่ใช่เรื่องของของดำ8อย่าง12อย่างอย่างแน่นอนนะครับผม ขอให้คุณทุกคนโชคดีทำตามผมวิธีนี้รับรองครับ รับพระราหูเห็นผลแน่นอนนะครับผมโอเคมาถึงตรงนี้รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบวิธีการที่เป็นแบบนี้ attitude แบบนี้ผมมีข้อมูลดีๆให้ดูอีกเพียบเลยนะครับผม รบกวนนะอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญในการ ดูดวงนะครับแล้วหรือว่าแม้แต่ทางด้านเรื่องของบทสวดนะครับที่กระตุ้นทางด้านเรื่องโชคลาภ พระราหูบอกแล้วนะครับว่าบูชาพระราหูมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเรื่องร้ายกลายเป็นดีภายใน12วันอย่างแน่นอนนะครับผมโอเค นะฮะใครชอบนะครับรบกวนนะ ยังไงก็ตามแต่อยากปรึกษานะครับในพื้นฐานหรือพื้นดวงของคุณนะฮะที่เกิดด้านเรื่องของเงินทองโชคลาภโอกาสนะครับผม LINE @royal number มานะ LINE @royal number มา เรายินดีดูให้นะครับทุกอย่าง คุณจะได้เห็นเลยครับว่าโอกาสดีๆโชคลาภดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยมันเป็นยังไงทำอาชีพอะไรถึงจะเหมาะสมที่สำคัญเลยครับปลดหนี้ปลดสินได้นะฮะมีเงินเป็นล้านจากอาชีพอะไรจากวิธีการอะไร คุณจะได้รู้คำตอบเลยครับว่าปัญหาตอนช่วงนี้มันเกิดได้เรื่องอะไรและเมื่อไหร่จะผ่านพ้นขาขึ้นของคุณมีใช่ไหม ค้าที่ค้าทางคุณจะค้าได้ไหมธุรกิจจะดำเนินยังไงต่อวันนี้ผมมีคำตอบให้ทั้งหมดเลยขอแค่ LINE @ sign มานะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ